สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนฮั่นแน่ลิซ่า BLACKPINK ควงสาวสวยออกเดทตามรอยซีรีส์น่ารักใจละลาย เป็นศิลปินไอดอล K-POP ที่ประสบความสำเร็จมากๆ หลังเดบิวต์นานกว่า หก ปี สำหรับสี่สาววง BLACKPINK เจนนี่ จีซู โรเซ่และลิซ่า ที่นาทีนี้ชื่อเสียงโด่งดังไปไกลถึงระดับโลก มีแฟนคลับรักมากมาย ปัจจุบันสี่สาว BLACKPINK เดินสายเวิลด์ทัวร์อยู่ที่ประเทศอังกฤษ ล่าสุดหลังจากมีตารางงานว่างสองสาวโรเซ่และลิซ่า ก็จูงมือกันไปเที่ยวพักผ่อนชิลๆตามสถานที่ต่างๆในลอนดอน โดยลิซ่าได้เผยภาพคู่สาวโรเซ่ไปตามรอยซีรีส์ Enola Holmes พร้อมแคปชั่นระบุว่า Day Out in London with พร้อมแท็กหาโรเซ่ด้วย ท่ามกลางเหล่าบลิงทั่วโลกถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ภาพรัวๆ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ